ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาคุยสำหรับฉันนะ ฉันขอไปก่อนละ โอเค นี่นายอยากเป็นทหารในกองทัพจริงใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันให้ก็ได้ แต่ฉันขอเตือนนะ มีปีศาจมากมายและระวังตัวไว้ให้ด้วยล่ะ
ตอนนี้นายอยู่ที่การทดลอง และนายต้องมาเป็นพวกเดียวกับฉัน เอางี้ถ้าแกไม่อยากเป็นพวกเดียวกับฉัน แกก็ต้องสู้กับฉันให้ชนะ โอเคไหม
ช่วยด้วย ยักษ์ใหญ่
ก็ทำให้ฉันเลือดไหล
Six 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 seven พร้อมแล้วจ้า Blue and red ชนะแล้วสินะ เย้เย้ผมชนะแล้ว เย้เย้เย้ในเมื่อมันเป็น EP สุดท้ายของซีซั่นนี้แล้ว ผมก็อยากให้ทุกคนช่วยเข้ากลุ่ม Discord ของผมนะ เพราะทุกคนจะได้ดูภาพ spoil ทุก EP แล้วมาแบบครบเลยอะครบของ EP นั้นเลย ขอไปก่อนนะ bye.